ไอชียี่ค่ะ ปล่อยภาพออกมาเรียกน้ำย่อยนะคะ งานนี้ค่ะ บลิงตื่นเต้นกันหนักมากเลยนะคะ พร้อมกับพร้อมใจกันค่ะ ติด แฮชแท็ก ลลิสา Dancing Kids นะคะ แล้วก็ Lisa Kids Backstage ค่ะแหมแน่นอนค่ะ ทุกคนก็กำลังเฝ้ารอเนาะเดี๋ยว หกโมงเย็นวันนี้นะคะ จะได้ดูโชว์ของน้องลิซ่าค่ะ ที่ร่วมกันกับเหล่าบรรดาเทรนนี่ของเธอนะคะ เห็นบอกว่าจะมาในแนว เอ็ม วี ด้วยนะ ดูจากลุคๆนี้ของลิซ่าแล้วต้องบอกว่าเหมือนกับหลุดออกมาจากการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ปล่อยภาพออกมาได้คมชัดน่ามองนะคะ เรื่องเต้นนั้นไว้ใจเธออยู่แล้วค่ะ เธอเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยนะว่าไม่เคยเสียใจนะคะกับทุก stage ที่โชว์ค่ะ เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนที่ใส่แบบไม่ยั้งนะคะ มีพลังเท่าไหร่เนี่ย เธอจัดให้หมดค่ะ แม้ว่าจะเคยเต้นนะคะ แบบ one take แบบว่าไม่หยุดพักอะค่ะ จนเรียกว่าทรุดตัวลงไปนั่งนะ หอบหายใจแบบนี้ก็เคยมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะห้ามพลาดเลยนะ ราวๆประมาณ หกโมงเย็นเวลาไทยนะคะ ซึ่งเห็นไอชีอีเขาจะปล่อยออกมานะคะ ตอนนี้เขาปล่อยเป็นภาพตัวอย่างออกมาให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งดูจากฉากตรงนี้ต้องบอกว่าก็จัดมาให้กับน้องลิซ่าแบบเต็มๆเลยนะคะ จัดมาเป็นสีชมพูเนอะโทนหวานๆนิดนึงนะคะ ก็นะชื่อวง Blackpink นะคะ ก็เลยจัดด้านหลังเป็นสีชมพูให้เห็นแบบนี้ค่ะ ก็แอดก็มาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ วันนี้ค่ะห้ามพลาดนะคะ ชมรอชมโชว์ของน้องลิซ่าได้เลยค่ะ ตอน หกโมงเย็นนะคะ โดยประมาณนะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า